Wow!
สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้ยายจะพามาทำสลัดพิซซ่าเนาะค่ะ หรือกะหล่ำทำเป็นสลัด ไว้กินกับอะไรก็ได้ทำเป็นสลัด มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงมาดูกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก่อนอื่นก็มาหั่นผักนะคะ หั่นกะหล่ำ หั่นกะหล่ำให้ได้เส้นเล็กๆ นี่จ้า หั่นเส้น ตามใจชอบนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ประมาณเส้นขนาดนี้นะคะ ยายจะหั่นให้เสร็จก่อนค่อยมาดูเนาะค่ะเนาะ หั่นเสร็จแล้วจ้า จ้ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ยายก็จะเอาเกลือมาใส่นะคะ ใส่เกลือนี่ไม่ได้หมักเลยเด้อ ซาวเกลือ ให้ผักมันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ทำเหมือนกับบ้านเราผักดอง แต่นี่ทำเสร็จทานได้เลยค่ะ รวดเร็วนะคะ ใส่เกลือให้มันอ่อนสักหน่อย แต่ฝรั่งเขาจะไม่คั้นเขาจะซาวเกลือแล้วก็เอาเลยนะคะ นี่จ้ะ บางคนก็จะล้างบางคนก็จะไม่ล้างนะคะแต่ยายก็จะล้างออกหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มา ดูวิธีการปรุงนะคะ เราอยากให้หวาน แล้วก็ใส่ น้ำตาลนี่ค่ะน้ำตาลเนาะค่ะ ยายชอบออกรสชาติ หวานนิดหน่อย ตามด้วยพริกไทยเนาะค่ะนี่พริกไทยด้วยค่ะเด้อ พริกไทยดำ เกลือนี่เราใส่ไปเมื่อ ซาวแล้ว เราก็จะเหยาะไปอีกหน่อยนึงไม่ต้องเยอะเนาะค่ะประมาณ ชิมดูตามต้องการเนาะค่ะ ไปก็จะมีน้ำส้ม น้ำส้มนี่เราจะใส่ประมาณ นี่ค่ะดีม1ดีม เท่ากับช้อนชานะคะ2ประมาณนี้ ตามด้วย น้ำมัน อูลิเวอร์ นี่ค่ะ น้ำมันอูลิเวอร์ นี่ค่ะ ประมาณ3ดีม 3ดีมน้อยๆนี่ค่ะ ใส่ถุงมือเนาะค่ะ ซาว ประมาณนี้ค่ะ ก็จะหอม นี่ค่ะ ได้พี่น้อง นี่ค่ะทำสลัดเนาะค่ะ คนทางบ้านชอบกินเนาะค่ะ ชอบทานสลัดกินข้าวกินอะไรแล้วก็กินสลัดลงตามด้วยนะคะ กินสลัดไปด้วยลองชิมดูก่อนเด้อค่ะเด้อ ชิมก่อน อยากจะชิมดูก่อนนะคะ ก็จะออกประมาณนี้ น้ำส้มยังไม่ได้เนาะค่ะ เติมน้ำส้มลงไปอีกเด้อค่ะเด้อ น้ำส้มลงไปอีก ถ้าบีมน้อยก็เท่ากับ ครึ่งบีม ประมาณ3ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ชิมอีก ได้ที่แล้วค่ะ รสชาติเป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่กำลังคิดหา อยากจะกิน สลัด หรือผักดอง รวดเร็วทันใจ แค่ไม่ถึง 30 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ หั่นผัก แล้วก็มาผสมก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ ก็เพียงแค่นี้แหละค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์จ้า ไฟอาจจะสว่างไปนิดจะไม่เห็นพวก เป็นจุดดำๆพริกไทยดำเนาะค่ะ พริกไทยดำ ใครรับประทานก็จะดีสำหรับท้องลำไส้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ FC ที่เข้ามาติดตามชมคลิปให้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย